สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นำเสนอสวยๆคันนะครับ อันนี้เป็น NAVARA นะครับ นิสสัน NAVARA ปี 2010 นะฮะ ตอนปีนี้ปี 2018 นะครับ รถคันนี้เข้ามาที่ร้านคาร์ไบโปรดักต์นี่ผมถ่ายดูเลยเข้ามาที่ร้านปุ๊บจัดชุดใหม่นะครับทำภายในใหม่ แต่ ทำแบบสวมนะครับข้างหน้า อันนี้แบบสวมนะครับ สวมทับของเดิม นะฮะดูแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวมนะครับ เนี่ยได้ใช้ด้ายไนล่อนอย่างดีเป็นในการเย็บนะฮะนี่ด้ายไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะ อันนี้ลายใหม่ล่าสุดนะครับของคาร์ไบโปรดักต์เนี่ยนะฮะนี่หนัง ลายปักผีเสื้อนะครับ สวยๆเลยครับดำตาข่ายแดง ทำเป็นตัวสวมทับของเดิมนะครับ อันนี้ สวมทับของเดิมด้านหลังก็ทำกระเป๋าสองข้างนะครับหนังเราใช้หนังหนา1 มิลแล้วก็ลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดนะครับนี่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ แล้วก็มาตัวนี้เบาะแคปเอาของเดิมออกเอาของใหม่เข้าไปแทนที่เป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ ฉีดทั้งตัวพิงแล้วก็ตัวนั่งนะฮะ ข้างในเนี่ยจะเป็นมีตัวยึดก็เป็นโครงเหล็กล่างๆก็ยึดน็อตสองตัวนะครับอยู่ด้านในนะฮะยึดน็อตสองตัวซ้ายขวานะครับแล้วเราทำข้างหน้าเนี่ยให้มันยื่นขึ้นมารถนาวาร่าปกติพื้นที่เนี่ยมันจำกัดอยู่แล้วนะครับแต่เราทำให้นั่งสบายเพราะว่าไอ้ตรงนี้ เสียพื้นที่น้อยสุดและทำให้เฉียงนะครับเฉียงอย่างนี้นะฮะ เวลาเราเปิดเอาเครื่องมือนะครับเพื่อเบรกแล้วไม่ให้หล่นก็เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้านี่ผมให้ช่างเปิดให้ดูนะครับ เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้าเรามีสัญลักษณ์ไว้นะฮะจับไปให้ถึงไม้นะครับแล้วก็ยกขึ้นใช้แรงนิดหนึ่งนี่นะฮะเปิดเอาเครื่องมือก็ได้ปกติมีบานพับนะครับ ใช้กันทนๆแล้วก็พับลงไปอย่างนี้ นะฮะเวลาใส่แล้วแคบหรือไม่ มาตรฐานชายไทยผมทดลองให้ขึ้นมานั่งนะครับนั่งนี่ผมซูมให้ดูตอนไกลนะครับว่าใส่ไปแล้วเนี่ยนะฮะเป็นยังไง นี่นะครับมาตรฐานชายไทยทั่วไปนะครับไม่สูงไม่เตี้ยจนเกินไปนะฮะข้างหน้านี่นะฮะ เวลาอยู่ข้างหน้านะครับเป็นอย่างนี้ข้างหลัง ส่วนที่เกินก็คือส่วนนี้นะครับนี่ผมชี้ให้ดูเป็นแนวนะครับ แนวเนี่ยก็ประมาณนี้ก็ประมาณสัก10 เซนได้นะครับส่วนนี้ลงมารับเพื่อรับใต้น่องตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็ยังได้อยู่นะครับส่วนเขาเนี่ยยังพอเบียดอยู่ พื้นที่จำกัดแต่เราทำให้ใช้ประโยชน์ในการนั่งสบายที่สุดนะฮะแล้วก็เสียพื้นที่น้อยที่สุดนั่นคือหลักคิดของเราแล้วก็ฟองน้ำไม่ยุบเบรกแล้วก็ไม่หล่นนะครับนั่งโอเคเลยนะครับสำหรับ เบาะแคปนะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือเป็น ปูพื้นนี่นะฮะปูพื้น 5D ครับ 5D นี่เราทำแบบออกมานะฮะเนี่ย ปูเต็มพื้นที่แล้วเก็บมุมรายละเอียดทั้งหมดสิ่งสกปรกเปอร์เซ็นต์ที่จะลงไปนี่แทบไม่ได้เลยนะครับนี่นะฮะผมถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับว่างานของเราเนี่ย งานละเอียดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ข้างล่างนี่ก็สอดลงไปถึงใต้เบาะตรงโน้นเลยนะฮะด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ พอมาด้านหน้า นะฮะเราเก็บงานตรงแป้นรองพักเท้าเก็บให้หมดนะครับมีหมุดทองเหลืองเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวกันสึกนะครับก็คือคำว่ากันสึกเนี่ยเราจะใช้สำหรับรองส้นเท้านะฮะตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกชนิดแข็งนะฮะเพราะส้นเท้ามาเราอยู่ตรงนี้แล้วมันต้อง เลื่อนไปมานะฮะถ้าไม่หนังตัวนี้จะขาดได้นะครับ พลาสติกรองใช้กันอยู่ทนๆไปเลยนะครับนี่ตัวนี้นะฮะสังเกตของงานคาร์ไบนี่ข้างล่างเนี่ยจะเป็นตัว anti-slip นะครับหนาเนี่ยนะฮะ นะฮะ10 เซนนะครับ ชอบสีไหนมาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยนะครับเลือกสีถูกใจก็นั่งรอมีห้องรับรองให้ร้านอยู่ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9นะครับหรือโทรมาคุยกันก่อนได้ที่เบอร์ 080 995 0637 080 995 0637 ขอขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ